นี่ ได้แล้วเนี่ย พนักงานหนึ่งคนวันนี้ทำเล็บมาด้วยสวยมาก
ขามือใหม่
นี่
ยก
อยากดูตอน เขาร่อนมาก เขาร่อนอย่างนี้เหรอ
ยกขึ้นพอแล้ว
นี่ครับ ขนมครกสูตรชาววังเนี่ยที่ผมบอกว่า ถ้าอยากได้ต้องมาเรียนเอง แล้วสูตรก็เกือบ 20,000 เฉพาะค่าสูตรนี่นะ
ขาเทให้ดู
ตอนนี้เขาสอนแล้วลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งก็คือลูกสาวเขาเอง นะครับ
เทรอบกระทะเลย มือเร็วๆหน่อย
สูตรนี้หมื่นเท่าไหร่ซื้อสูตรมา
ไฟ 25,000
25,000นี่ครับ เฉพาะสูตร
พร้อมชุด 40,000
อัพพร้อมชุด 40,000
จ้าทั้งกระทะทั้ง หมดแล้วจ้า
ไม่บอก <laughs>
แม่ยังไม่เต็มเลย
นี่ นี่ครับ นี่ครับ คือเนี่ยผมมาแอบดูเขาเนี่ยผมไม่ต้องซื้อสักบาทหรอก เพราะว่า ผมมาอยู่แถวนี้อยู่แล้วยังไงผมก็ได้กินและก็ได้ดูสูตรเขาด้วยแต่ว่าเรา
หันกระทะหันกระทะ เสด็จน้ำก่อนเสด็จน้ำฝา
ต้องมีสูตร นี่อ๋อมีเสด็จน้ำฝาทางนู้น
ไม่ให้น้ำมันเข้า
แล้วมีหมุนกระทะด้วย
ใช่ค่ะ
นี่โอ้ไอเดีย จุดเด่นจุดนี้มันต้องมีหมุนกระทะด้วย เนี่ย ลูกสาวเขามาอยู่ด้วยเนี่ย เขาขายดีจนแบบ ไม่มีติดขาดเลย มีแต่มันติดกล่อง
โอนได้จ้า
ฮะ
โอนได้
อ๋อโอนด้วย
โอนได้จ้า
นี่ก็มากินนู่นอ่ะมาจากร้าน ยายมวนตรงนั้นเนี่ยไก่ย่างก็อยู่ตรงนี้ อยู่กับมือยังกินไม่หมด เดี๋ยวมาหากินตรงนี้ก่อน
วันนี้มีคนมาหาไส้กรอกตั้งแต่เช้าเลยนะ3 คนแล้ว
มา
ก็เลยบอกว่าแม่ค้าไส้กรอกถ้าจะกินต้องมาเที่ยงถึงจะได้กิน
นี่ไส้กรอกอะต้องรอเวลาด้วย ไส้กรอกก็ขายดี เดี๋ยวนี้ อันนี้ของก็ขายดีนะ
นี่ขนมโกรยภาษาเขมรขนมโกรย
ผมโกยภาษาไทยอ่ะ
ภาษาไทย
นมมะนาว
ขนมมะนาวไข่หงส์
มะนาวไข่หงส์มันยังไงเนี่ย ไหนไส้ถั่วเหลือง
ไส้ถั่วเหลืองสีดำจะเป็นถั่วเหลืองถ้าสีอย่างนี้ก็จะเป็นมะพร้าวอ่อน
อ๋อ
ถ้าอย่างนี้ก็จะเป็นถั่วเหลือง
ไหน ได้ พนักงานคนใหม่มานะครับ วันนี้เรียนจบยังเนี่ย
จบแล้วค่ะ
จบแล้ว
จ้ะ
มีแฟนยัง
ยังค่ะ
มีใบสมัครไหม
ตอนนี้ยังไม่มีแต่ที่อื่นไม่รู้นะ
อ๋อเหรอเฮ้ยมีที่อื่นด้วยนะ
เออ มีค่ะ
นี่มีแล้ว แล้วดูพ่อเขาดูทำหน้าจะมาจีบลูกสาวหน่อยดูทำหน้าโอ้ อย่างนี้ลูกสาวจะขายขาดได้ยังไง เนี่ยขนาดลองมาเซิร์ฟจีบลูกสาวเขาเนี่ยดูหน้าพ่อเขาเนี่ย เนี่ยขนาดมาสงเอฟแค่นี้ยังทำหน้าแบบนี้แล้วถ้าจีบจริงๆหน้าจะไม่ตกถึงพื้นลาดยางบ่ <laughs> ตอนนี้น้องเขาเรียนจบแล้วก็มาจะทำขนมเนี่ยครับ เพราะว่าเรียนก็ไม่ได้เรียนธรรมดาเรียนสูงด้วยนะ แต่ก็ มา ยึดอาชีพของแม่ซะแล้วนะครับแต่ก็ดีนะเขาขายได้วันละหลายพันอ่ะ
แม่จะวางมือ
แม่จะวางมือเนี่ยปกติถามจริงอะตั้งแต่ขายของมาไม่เคยถามว่าขายวันหนึ่งกำไรเท่าไหร่
กำไร200-300
แค่นั้นน่ะ
จ้ะ
ไม่เชื่อ
เอาไม่เชื่อก็ไม่รู้จะว่าไงของมันแพงทุกวันนี้
กำไร200-300แค่นี้นะ
พอได้กินได้อยู่
แล้วของขายตั้งเยอะแค่นี้กำไร200-300 นี่จะเอาอะไรกินนะ
ใช่ เออก็กินข้าวนี่แหละ
นี่รู
งานก็ทำ
้ ไม่ สมมติว่าอันนี้ได้กำไร300อันนั้นได้กำไร300 อันนี้ได้กำไร300 มันก็โอเควันหนึ่งก็ 1,000ถ้าอย่างนี้พอเชื่อหน่อย
จ้า จ้า จ้าโอเค จ้า
ถ้าได้วันละ300ไม่น่าเชื่อเลยนะ
จ้า
มันไม่คุ้มค่าน้ำมันรถด้วย
อืม
แล้วมาพูดอย่างนี้ผมเองก็สงสารนะผม ไม่อยากกินแล้วเนี่ยไม่อยากกินฟรีแล้วเนี่ยอยากจะห่อกลับบ้านไปฟรีๆอ่ะ <laughs> นะ จะให้ลูกสาวมาอยู่หน้าร้านหน่อยก็ดูพ่อ อย่างเงี้ยลูกสาวจะขายขาดได้ยังไง นี่ครับสูตรขน
นี่หน้าข้าวโพด
มชาววังนะครับขนมครกชาววังเนี่ย สูตรอยู่ที่การหมุนกระทะ
อันนี้ ไส้ผักยังไม่ได้โรย
ใส่ผัก
ยังไม่ได้โรยผักอันนี้ก็ผักยังไม่ได้โรย
เดี๋ยวจัดให้ผม อันนี้20แล้วก็ ถั่วเหลือง20
จัดไปเลยค่ะ
ร้านยายมวงเขาขายดีนะเพราะขายไก่ย่างเนี่ยไก่ย่างสมุนไพรเขาอะ อร่อยมาก
พี่ออสเอามันแล้วเอาอะไรมัน
เอามันเอามัน
เอามันพี่ออสก็กินมันก็ชอบมันไม่ชอบเราบ่ไม่ชอบ
พี่ออสชอบแบบมันๆน่ะ
กระเดาเนอะ
ไหนอ่ะ ผมเนี่ยอันนี้ไม่สวยกินอันนี้
มันเคยถึงเรียกเจ๊แน่
กินไปเนี่ย
อัน
กระเดา
ไหนที่ไม่สวย
นี่อ่ะ
อ่ะไม่สวยเอามาใส่มือ เร็วๆนี่อ่ะไม่สวยใส่มือ อ่ะ
ไม่
โอ้โห
ไหน ถ้าแทะหมดแล้วก็ปิด
นี่ผมรอผมอยู่นี่ดีกว่าผมรอแบบว่ารอแม่ค้าคนใหม่แค่
เอาตังก่อนนี่อะไรนับ
ตุสันก็ได้
นั่น ดูเทคนิคการเซาะ
กี่โมงแล้ว
ไม่รู้เลย นะ 8-9 โมงแล้วมั้ง
นี่8-9 โมงเป็นเวลา
เม่นมั้
ใหญ่
น้องตั้งใจมากเลย ถ้าพลาดเสร็จพี่นะ
ได้ค่ะ
ถ้าพลาดนะเข้าปากพี่เลยนะ
เพราะมันเสีย
<laughs> มันเสียไง นี่เราก็มารอน้องก็ทำเสียเรา
กัดเอา งับอย่างเงี้ย
เนี่ยงับสักหน่อยดิ เนี่ยเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวมันหลุด งับให้มันถูกดีจะงับโดนนิ้วนะ นี่ มือใหม่ก็แบบนี้ครับแต่เราก็ ให้กำลังใจน้องเขานะครับค่อยๆสอน
ร้อนไหม
หวานมากว่าทำไมวันนี้หวานมากเลย
หวานไหม จริงๆอ่ะ แต่ใส่น้ำตาลให้เอิญนะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเล็บใหม่หรือเปล่าถึงได้หวาน ที่เล็บตก <laughs> ครับแวะมาให้กำลังใจน้องแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็มาได้ของกินด้วย แล้วเอาตังค์มาจ่ายเขาด้วยเมื่อก่อนติดกับวันนี้ก็
กับ 20
นี่มาดูเล็บเขา เท่าไหร่นะ
300ค่ะ
300
ใช่ค่ะ
ไปทำที่ร้านไหนมา
ที่เมืองค่ะ
ที่เมืองนะ
ใช่ค่ะ
เย่ ทำให้หน้าตาเราดูดีขึ้นเยอะเลยเนาะ
ใช่
ทำมือข้างเดียว
สองข้าง
อันนี้
อ๋อสองข้าง
เลย
ไม่น่า
300
ใช่ใช่
สะอาด
หนูสวยนะ
เอาอันไหน
นี่อ่ะโอเคครับได้ขนมแล้วเรารีบไป
พี่ออสแลกตังค์หน่อย
ตังค์ไม่มีแล้วตังค์หมด
แลกตังค์หน่อย
อ่ะไปครับหมดแล้ว มาดูแม่ค้าคนใหม่